ร้านน้ำชาบังเล็กนะครับ
นี่จะมาเป็นเด็กเสิร์ฟแถวนี้นะคะ
<laughs>
เด็กเสิร์ฟนะคะ
ยายสาวแนะนำมานะครับ บรรยากาศดีมาก <coughs> อยู่ริมทะเลบางดวดนะครับ ปากดวด ร้านน้ำชาเล็กๆนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ บรรยากาศสุดยอดดูนะครับ ผมไปดูข้างหน้า ทางเข้านะครับ ทางเข้ามีของขายเยอะนะครับ มีข้าวมันไก่ ข้าวมันกุ้ง พวก อะไรอาหารของเขาเรียกหลานะหลาอาหารนะคนใต้เขาว่าจะเป็นพวกข้าวหมกไก่ข้าวอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็มีอันนี้ผมไม่ได้เดินไปดูนะไม่รู้ขายอะไรนะครับ ทุกอย่างก็ซื้อเข้าไปกินข้างในได้เลยนะครับ ร้านน้ำชาบังเล็กเนี่ย อันนี้ไก่ย่างของมะนะไก่ทอดนะครับ ของมะนะอร่อยมากเลย นะครับ ร้านน้ำชาบังเล็ก แอนดาริยะ ครับเดินลงมานิดเดียว ห่างจากถนน เส้นสุราษฎร์นครศรีธรรมราช ก่อนถึงท่าศาลาสัก20 โลประมาณนะครับ มันจะเป็นปากดวดนะหาดปากดวดมันจะมีป้ายอยู่ นะครับ นะ เป็นร้านน้ำชาราคาปกติ แต่ไม่ปกติที่มันติดริมทะเลนี่แหละครับ <coughs> ร้านบังเขาเปิดทั้งวันนะครับ แต่ว่าพวกกับข้าวอาหารข้างหน้านะเขาจะหมดสายๆแต่ร้านน้ำชาเขาเปิดทั้งวันมาเล่นน้ำได้มีห้องน้ำมีห้องอาบน้ำนะครับ บังนี่บัง friendly มาก ครับเล่นน้ำชากินเล่นทะเล กินน้ำชาได้เลยนะครับ เล่นหาดทรายเดี๋ยววันนี้จะพาเด็กๆมานะครับ ช่วงบ่ายหรือว่าเป็นพรุ่งนี้เช้านะเขามากิน น้ำชาดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนะครับ สุดยอดเลย นะราคาปกติ อันนี้ห่างจากนพิตำ25 โลโดยประมาณนะครับ ห่างจากบ้านเดย์25 โลโดยประมาณไม่ไกล มาเห็นบรรยากาศแล้วไม่ไกล เสียดายไม่ได้เอาจักรยานมาไม่งั้นปั่นมากินที่นี่ทุกเช้าเลย นะครับโอ้โหสุดยอดเพื่อนๆผ่านมาทางนครศรีธรรมราชอย่าลืมนะครับ คาเฟ่ชาวบ้านราคาไม่แพงนะครับราคาปกติเลยโอ้โหแต่วิวนี่หลักหลายล้าน ครับก็ รีวิวให้ฟังแค่นี้ขอบคุณครับ